นี่น้าขนของมาตั้งเยอะขนาดนี้น้ากะอยู่ที่บ้านเรายาวเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดใช่มายจะได้ไปจัดเตรียมห้องนอนเล็กเอาไว้ให้น้าเลยอะค่ะ
มายฉันยังไม่ได้บอกแกเลยยายฟ้าเขาเพิ่งหย่ากับผัวเขามาจะมาพักอยู่บ้านเราชั่วคราวแกไปจัดห้องนอนให้ยายฟ้าหน่อยตอนเนี้ยยายฟ้าเขาอารมณ์ไม่ค่อยดีเขายังไม่อยากคุยอะไร
ถึงขั้นหย่าเลยเหรอคะ นี่ทำไมกระทันหันขนาดนี้ล่ะคะ
ความสัมพันธ์ของยายฟ้ากับผัวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนเนี้ยผัวยายฟ้าก็คอยจับผิดอยู่ตลอด แล้วก็ทะเลาะกันหนักขึ้นถึงขั้นลงไม้ลงมือผัวยายฟ้าโมโหมากเลยขอหย่ายายฟ้ายายฟ้าก็ใจร้อนเลยตอบรับคำไปเลย
งั้นเหรอคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มายก็ได้เจอสามีของน้าอยู่นะคะ เขาก็ดูเป็นคนที่ใจดี แล้วก็ใจเย็น เหมือนจะเข้าใจเหตุผลอะไรได้ง่ายๆ นี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรกันแน่คะ ถึงได้รุนแรงขนาดนี้ แล้วก็อีกอย่างน้ากายอยู่ที่นี่ยาวเลยใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอยู่ยาวจริงๆแล้วปีหน้ามายกะว่าจะให้ลูกแยกห้องนอนแล้วอะค่ะ ถ้าเราอยู่กันแบบนี้น่าจะไม่พอแน่เลยอะ
พี่นิด พี่ดูสิ ฉันโดนผัวรังแกก็ว่าแย่ละ พอฉันจะกลับมาอยู่บ้านพี่สาวซะหน่อย ก็ไม่มีใครอยากต้อนรับฉันซะงั้นอ่ะ มิหนำซ้ำหลานสะใภ้ยังไม่ชอบหน้าฉันอีก <laughs> นี่แหละนะที่เขาบอกว่าผู้หญิงที่แต่งงานไปแล้ว มันก็เหมือนคนไร้บ้านอ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเขาไม่ให้ฉันอยู่ ฉันไปเองก็ได้ ฉันจะไปเล่ร่อนนอนขอทานสะพานลอยมันก็เรื่องของฉัน อย่างน้อยก็ไม่ต้องเกะกะสายตาคนที่นี่
นี่มาย แกเห็นฉันเป็นอะไร แกจะมาพูดขัดคอน้องสาวฉันทำไม แกไม่ปลอบใจไม่เป็นไรแต่แกยังจะคิดไล่เขาออกไปอีกเหรอแกนี่มันใจร้ายจริงๆเลยนะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะแม่ มายไม่ได้ตั้งใจจะสื่อความหมายแบบนั้นน่ะ คือถ้าเกิดน้าฟ้าจะอยู่ที่เนี่ยก็อยู่ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวมายก็จะไปจัดห้องให้ เดี๋ยวมายจะออกไปซื้อของมาทำกับข้าวอร่อยๆให้น้ากินด้วยนะคะ
มันของแหงอยู่แล้ว เราไม่ได้ครอบครัวเดียวกัน มันก็ต้องต่างคนต่างอยู่อยู่แล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มายพูดอะไร ฉันเพิ่งจะหย่ากับผัวนะมาย แต่แกบอกว่าจะต้อนรับด้วยการทำกับข้าวอร่อยๆงั้นเหรอฮะ นี่กะจะฉลองกันเลยเหรอ ต้องให้ฉันเปิดไวน์ด้วยไหม แกอย่ามาเย้ยหยันฉันนะมาย ไม่ต้องมาแสดงออกขนาดนี้ก็ได้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะน้า นี่น้ากำลังเข้าใจมายผิดนะคะ คือน้าก็แค่ คือมายก็แค่อยากทำให้น้าอารมณ์ดีขึ้นนะคะ น้าไม่สบายใจอยู่มายอยากให้ได้กินอาหารอร่อยอร่อยน้าอาจจะดีขึ้นค่ะ
มาย ถ้ามายพูดไม่เป็นมายก็ออกไปเถอะ ปล่อยให้น้ากับแม่เขาคุยกัน เดี๋ยวพี่จะไปเตรียมห้องนอน มายก็ไปซื้อกับข้าวนะ
ค่ะ
นี่มายไปไหนอ่ะ ขากลับผ่านตลาดหรือเปล่า ซื้อหมูให้ฉันหน่อยสิฉันอยากกินน้ำตกหมูอ่ะ อ๋อแล้วก็ซื้อส้มด้วยนะเห็นพี่สาวฉันบ่นว่าอยากกินส้มเนี่ย
มายจะไปทำงานค่ะนะ แล้วมายคิดว่าวันนี้มายน่าจะกลับมืดมากเลยนะคะเพราะที่ทำงานตอนนี้ยุ่งกันมากเลยค่ะ ถ้าเกิดน้าอยู่ว่างๆมายว่าน้าออกไปตลาดเองก็ได้นะคะอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองอะค่ะ น้าลองไปซื้อมาเองนะคะแล้วเดี๋ยวมายกลับมาทำให้ค่ะ
นี่พี่นิด ทำไมลูกสะใภ้พี่พูดจาแบบเนี้ยฮะ ฉันใช้ซื้อของแค่เนี้ยมันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตเลยเหรอฮะ นี่มาย แกเห็นว่าฉันโดนผัวหย่ามานี่แกจะดูถูกฉันงั้นเหรอก็แค่ซื้อหมูแค่เนี้ยซื้อไม่ได้เลยใช่ไหม
นี่มาย ยายฟ้าให้ไปช่วยซื้อของนิดหน่อยแกทำไมต้องให้ยายฟ้าอารมณ์เสียด้วย เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ของนิดๆหน่อยๆอ่ะไม่ได้เลยหรือไง ถ้าแกไม่มีเงินอ่ะเดี๋ยวฉันโอนเงินให้แกหนึ่งร้อยบาทและแกก็ซื้อผักมาด้วยนะกินเนื้ออย่างเดียวมันไม่ได้และที่เหลือก็ไว้ใช้วันหลังละกัน
มันจะไปพออะไรล่ะคะแม่ และอีกอย่างหนึ่งคือมายไม่ได้คิดจะดูถูกนะอะไรเลยนะคะคือช่วงนี้บริษัทของมายงานยุ่งมากๆเราทุกคนที่ทำงานเนี่ยเขาก็ทำโอทีกันหมดเลยมีแค่มายคนเดียวเท่านั้นที่ได้กลับบ้านเร็วอยู่ตลอดอ่ะ ขอร้องเถอะนะคะตอนนี้มายเหนื่อยมากตั้งแต่ที่น้ามาเนี่ยมายรู้ค่ะว่าน้าหย่ากับสามีมามายเองก็เห็นใจน้าเหมือนกันมายก็พยายามดูแลน้าให้ดีที่สุดมายยอมทำทุกอย่างทั้งทำกับข้าวทำงานบ้านมายทำให้น้าหมดเลยนะคะน้าอยู่บ้านนะไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างอะตอนนี้มายกับพี่น็อตเหนื่อยที่จะต้องหางานเลี้ยงแล้วก็ดูแลทุกคนมากเลยนะคะน้าเองก็ไม่ยอมออกไปหางานทำไม่ใช่หรือไงคะ
ฉันเป็นแม่ผัวแกนะ แกต้องเลี้ยงฉันสิมันจะเป็นอะไรไป ที่นาแกมากินข้าวด้วยทีเนี่ยมันจะเป็นอะไรไปก็แค่เพิ่มข้าวมาอีกจานเดียวเอง
เอาจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้แม่เองก็ยังไม่อายุจะหกสิบเลยนะคะอีกตั้งหลายปีแม่จะมาพูดเรื่องเลี้ยงดูเนี่ยมันเร็วเกินไปหรือเปล่าคะ แล้วน้าน้องสาวแม่เนี่ยก็ยิ่งอายุน้อยกว่าแม่ไปใหญ่เอาเป็นว่าตอนนี้มายจะไปทำงานค่ะ มายไม่มีเวลามานั่งเถียงกับแม่กับน้าหรอกนะคะมายขอตัวก่อนค่ะ
ลูกสะใภ้พี่แบบนี้เหรอ ในเมื่อทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้ ฉันก็จะไม่เกรงใจแล้วนะ พอดีว่าฉันมีอะไรจะคุยอ่ะมายคือแบบนี้นะ ตั้งแต่ลูกชายฉันมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันก็บ่นตลอดว่าห้องมันร้อนห้องมันเล็ก มันอยากจะสลับห้องกับแกกับตาน็อตอ่ะ ฉันก็เลยกล่าวว่าจะให้พวกแกย้ายไปนอนห้องเล็ก แล้วก็ให้ลูกชายฉันเข้าไปนอนห้องใหญ่ได้ไหม แล้วถ้าเกิดว่าลูกชายฉันกลับไปเมื่อไหร่แล้วก็แกก็ต้องยกห้องใหญ่ห้องนั้นอ่ะให้พี่นิดนอนแทนนะ เพราะถ้าเกิดว่าลูกฉันกลับมาเมื่อไหร่ พวกเราจะได้อยู่กันสบายๆไง โอเคไหม
เราเป็นครอบครัวเดียวกัน จะอยู่ห้องไหนๆก็เหมือนกัน พวกแกย้ายกันเถอะ
พี่น็อต พี่ว่าไงคะ พี่จะย้ายไหม
พี่อยู่ห้องไหนก็ได้อะพี่ให้มายเป็นคนตัดสินใจ
งั้นมายขอถามน้าตรงๆเลยนะคะ ที่น้าทำอยู่ตอนนี้ น้าต้องการอะไรกันแน่คะ น้าต้องการทำลายครอบครัวของมายให้พังพินาศเหมือนน้าใช่ไหมคะ ต้องการให้มายกับพี่น็อตหย่ากันน้าถึงจะพอใจหรือเปล่าคะ
ทำไมแกพูดจาแบบเนี้ยฮะตาน็อตมันเป็นหลานชายแท้ๆของฉัน แล้วฉันจะคิดร้ายกับพวกแกทำไมฮะ ที่ฉันทำทุกอย่างก็เพื่อลูกฉันแค่นั้นเอง
พอสักทีเถอะค่ะ ตั้งแต่ที่น้าเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยน้าทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายไปหมดน้าเอาแต่เรื่องหย่ามาอ้าง น้าคะ น้าเองก็หย่ามาตั้งนานแล้วนะคะสองเดือนแล้วอะเลิกเอาเรื่องหย่ามาอ้างสักทีเถอะค่ะน้าเอาแต่พูดเรื่องหย่าให้ทุกคนทำนู่นทำนี่ตามใจของน้า พอเราไม่อยากทำให้น้าก็บอกว่าน้าหย่ามาน้าเสียใจอย่างนั้นอย่างนี้พอสักทีเถอะค่ะน้าเลิกทำแบบนั้นเถอะตอนที่น้าหย่ามาเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพวกเราเลยสักนิดเดียวอ่ะการที่น้าทำตัวแบบนี้เป็นบ้านไหนก็คงทนไม่ไหวทั้งนั้นละค่ะ
ตาน็อต แกได้ยินที่เมียแกพูดใช่ไหม แกจะปล่อยให้มันมาดูถูกฉันอีกนานไหมฮะ ฉันก็อยู่ของฉันดีๆ ไม่เคยไปขัดใจมันเลยอะสุดท้ายยังไงก็ออกอาการรำคาญฉัน ถ้าเกิดว่าแกไม่อยากให้ฉันอยู่ ก็บอกตรงๆเลยมายอย่ามาพูดจาเสียดแทงกันแบบนี้
น้ายังจะมาพูดแบบนี้อีกเหรอคะ น้าอยู่ที่บ้านหลังนี้มาเนี่ยน้าเคยทำอะไรบ้างไหมคะ มายจะต้องเป็นคนทำให้น้าทุกอย่าง ทั้งเสื้อผ้าของน้าห้องนอนของน้ามายก็เป็นคนทำความสะอาดให้กับข้าวที่น้ากินทุกมื้อมายก็เป็นคนทำให้ซื้อของเข้าบ้านมายก็เป็นคนจัดการให้ของใช้ของน้าทั้งหมดมายก็เป็นคนซื้อให้หมดเลยถามตัวเองหน่อยเถอะค่ะตั้งแต่ที่น้ามาอยู่ที่นี่น้าเคยทำอะไรบ้างไม้กวาดเคยจับบ้างหรือเปล่าคะซักเสื้อผ้าของตัวเองอะน้าเคยทำบ้างหรือเปล่าไม่เคยเลยสักนิดเดียวอะต่อให้น้าจะเป็นน้า แต่น้าก็ไม่ใช่น้าแท้ๆของมายนะคะ มายไม่ได้มีหน้าที่ที่จะต้องเลี้ยงแล้วก็ดูแลน้า น้าเข้าใจตรงนี้ใหม่ด้วยนะคะ
มายมายพูดเกินไปแล้วนะนี่น้าของพี่ต่อไปเนี้ยมายก็ให้น้าเขาช่วยทำงานบ้างก็ได้
พี่น็อตพี่ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้เลย จนตอนเนี้ยน้ายังจะไม่ให้เราย้ายห้องจากห้องนอนใหญ่ของเราอีกนะแบบนี้มันเกินไปหรือเปล่าคะ
นี่ยายมายฉันบอกให้ย้ายแกก็ต้องย้ายสิแกอย่าลืมนะแกเป็นแค่คนนอกแล้วฉันกับพี่สาวฉันก็คุยกันเรียบร้อยละไม่มีใครเอาเข้าข้างแกหรอก
มายเองก็ไม่ได้อยากจะมาทะเลาะกับคนไร้สาระอย่างน้าหรอกนะคะ พี่น็อตมายขอถามพี่ตรงๆเลยนะ ถ้าพี่จะเลือกแม่กับน้าของพี่กับมายพี่จะเลือกใครถ้าเกิดพี่เลือกมายพี่ต้องไล่พวกเขาสองคนออกไปจากบ้านหลังนี้เอาจริงๆมายเคยได้ยินน้าคุยกับแม่นะคะ น้าหย่ามาเนี่ย สามีน้าเขาได้บ้านหลังนั้นไปแต่น้าเองก็ได้เงินมาตั้งล้านแปดไม่ใช่หรือไงคะ ทำไมน้าไม่เอาเงินนั้นไปซื้อบ้านอยู่ของตัวเองล่ะจะมาเกาะพวกเราอยู่ทำไม อีกอย่างน้าอยู่บ้านหลังนี้มาเนี่ยน้าไม่เคยช่วยออกค่าใช้จ่ายอะไรเลยสักนิดเดียวของใช้น้าไม่เคยซื้อเองเลย แล้วที่สำคัญน้ายังจะมาขอเงินจากมายให้มายคอยซื้อของกินให้น้าอีกอะ พูดตรงๆนะคะมายอะเลี้ยงคนอย่างน้าไม่ไหวหรอกนะคะแล้วถ้าพี่น็อตเลือกแม่กับน้าเราสองคนก็หย่ากัน
มาย น้าพี่มาอยู่บ้านเราแค่สองเดือนเองนะมายจะไปเก็บเงินจากน้างั้นเหรอพี่ว่ามันเกินไปนะมาย คือถ้ามายไม่อยากย้ายห้องอ่ะก็ไม่ต้องย้ายทำไมต้องดึงดันขนาดนี้ด้วย
นี่สรุปว่าพี่พูดแบบนี้คือพี่จะเลือกครอบครัวของตัวเองใช่ไหมพี่เลือกแม่กับน้าของพี่ถูกปะ งั้นเราก็หย่ากันเลย แล้วมายก็ไม่ได้พยายามดึงดันอะไรทั้งนั้นด้วยแต่มายแค่ทนกับเรื่องแบบนี้ไม่ไหวแล้วเหมือนกันถ้าพี่อยากจะให้น้าย้ายไปอยู่ห้องใหญ่เนี่ยก็เอาเลยพี่แค่หย่ากับมายหลังจากนั้นน้าจะไปอยู่ห้องนอนไหนเนี่ยมายก็ไม่สนใจแล้วเหมือนกันสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมายอดทนมามากพอแล้วค่ะน้าเอาแต่อ้างเรื่องว่าน้าหย่ามาน้าเสียใจให้มายทำทุกอย่างให้กับน้าพี่เองก็เห็นแต่พี่ไม่เคยคิดช่วยพูดอะไรให้มายเลยสักนิดเดียวปล่อยให้มายทำให้น้าทุกอย่างพี่คิดว่าทำแบบนี้มันถูกต้องแล้วหรือไงคะมายไม่ใช่แม่บ้านของน้าพี่นะ เราหย่ากัน
มาย มายอย่าพูดเล่นสิเรื่องหย่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะ
มาย ถ้าแกมีอะไรไม่พอใจ เดี๋ยวฉันจะคุยกับยายฟ้าให้เอง ต่อไปเนี้ย ฉันจะคุยกับยายฟ้าให้มากกว่านี้ มายแกอย่าโกรธเลยนะ
นี่พี่นิดจะไปง้อมันทำไม มันอยากหย่าก็ให้มันหย่าไปสิ นี่ยายหมายแกคิดดีแล้วใช่ไหม แล้วอย่าร้องไห้สมสารมาขอโทษพวกฉันทีหลังละกัน
ดีค่ะงั้นก็หย่าเลยมายก็อยากจะหย่าเหมือนกัน แต่มายขอพูดเอาไว้เลยนะคะ เรื่องทรัพย์สินหลังการหย่าเนี่ยบ้านหลังนี้พี่เอาไปเลยมายไม่เอาแต่ทรัพย์สินที่เหลือที่ไม่ใช่บ้านมันต้องเป็นของมายแล้วก็เงินเก็บสองล้าน รวมถึงสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกด้วยมายต้องเป็นผู้ปกครองของลูกแต่เพียงผู้เดียวเท่านั้น
ไม้แกอย่าทำอย่างนี้เลยนะไม้ไม้
แม่ครับ ปล่อยมายเขาไปเถอะครับ ถ้ามายอยากหย่าก็หย่าไปเลย ผมไม่สนใจอยู่แล้วครับ ผมไม่แคร์ ผมขอเลือกครอบครัวของผมครับ
น็อตฉันบอกไม่ให้แกหย่าแกก็ไปหย่าบ้านเป็นของเราเงินทั้งหมดเป็นของมายแถมแกยังส่งค่าเลี้ยงดูให้ลูกแกอีกเดือนละต้องสามพันและแกจะหาเมียใหม่ได้เหรอมายเขาเป็นคนดีนะเขาทำทุกอย่างให้แก ที่ผ่านมายายฟ้าก็ทำเกินไปฉันรู้ดี
แม่ครับ ผมเองก็เสียใจครับ ผมต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูลูก ส่วนเงินที่เหลือ มันไม่พอเลี้ยงดูแม่กับน้าหรอกนะครับ น้าเองก็มีเงินแต่กลับไม่ใช้ น้าทำให้ผมลำบาก ถึงขั้นต้องหย่า ทุกคนก็เอาแต่โทษผม ทั้งที่ผมก็เป็นผู้เสียหายเหมือนกัน
แล้วมันยังไงอะยายไมค์มันแต่งเข้ามาอยู่ในครอบครัวแล้วล่ะมันก็ต้องดูแลพวกเรามันก็ถูกแล้วนี่
ถ้าน้ายังคิดแบบเนี้ย น้าออกไปเลยครับ น้าอยู่ที่นี่ไม่ได้ ถ้าน้าอยู่อะผมจะไม่มีความสุข ตอนนั้นนะผมเสียใจมากเลยที่ผมไม่ได้ปกป้องมายไม่อย่างนั้นนะเรื่องมันคงไม่ถึงขนาดนี้หรอก ออกไปเลยครับ
นี่นะมันเกินไปแล้วนะ
ผมบอกให้น้าออกไปไง แม่เองก็เหมือนกัน เป็นเพราะว่าแม่เนี่ยพาน้าเข้ามาอยู่ในบ้านด้วย จนทำให้ครอบครัวผมต้องพัง แม่ก็ออกด้วยอีกคนหนึ่งเลยครับ
คนที่มาก้าวก่ายความเป็นส่วนตัวมากเกินไป ก็ไม่สมควรได้รับความเกรงใจ